สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพินจิต เช้านี้ครับวันเสาร์ วันเสาร์แล้วครับร้านพี่วันก็เปิดขายปกติเหมือนเดิมจันทร์ถึงเสาร์ครับ ลูกค้ามาแล้ว อะไรน้องรปภ จันทร์ถึงเสาร์ครับตีห้าถึงบ่ายโมงครึ่ง ร้านพี่วัน
โกโก้ก็บอกว่ากินมันคือกันล่ะ ฮะ
ตีห้าขายแล้วนะครับ โกโก้มันตีนเหรอ
นี่ด้วยขายจะเสาตายตับคนวะ
บรรยากาศเช้านี้ครับอากาศสดใส
กาแฟไม่เอาเอาโกโก้ผสมโอวัลติน
ครึ้มๆนิดนึงแม่บ้านเริ่มบรรเลงแล้วครับ
มันกินหลายเลยมันกินแก้วใหญ่คุณ
ไปลุยกันต่อครับวันนี้วันเสาร์จะไปขับวินวันนี้เสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดอยู่ซอยร้อยสิบ
เอาแก้วเล็กกว่าละ
นะครับ จัดร้านให้แม่บ้านเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> วันเสาร์ครับจัดร้านแม่บ้านเสร็จก็มาขับวิน จะได้สักเท่าไหร่วันนี้ ได้ค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดูนะครับ เพื่อนๆก็ยังมาไม่เยอะครับ ยังเช้าอยู่ อันนี้ซอยร้อยสิบสองครับรามคำแหงร้อยสิบสองหมู่บ้านสัมมากร วันนี้จะมีตลาดนัดครับเสาร์อาทิตย์ร้อยซอยร้อยสิบ ไปดูกัน ผู้โดยสารจะเยอะไม่เยอะวันนี้ ขอบคุณนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าให้กำลังใจกันไปนานๆเพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับครับบ้านอัมพรปลูกตะไคร้ไว้เป็นสวน สวัสดีนะครับสวัสดีครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงครับสปป.ลาวเวียดนามกัมพูชา สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลี นอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์ก แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆครับที่อยู่ต่างประเทศที่ไปมีครอบครัวนะครับ เช้านี้ครับกรุงเทพมหานครครับเขตสะพานสูง บ้านเราก็อากาศดีครับวันนี้เพื่อนๆ อากาศดีครับ แดด อากาศที่วิน วันนี้แดดไม่มีฝนครับ สบายสบาย น่าจะร้อนแต่เช้าแล้วครับวันนี้ ไปครับไปลุยกันต่อว่าอัมพรจะได้สักกี่บาทวันนี้ ไปครับ ไปดูกัน ก็เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วก็ อย่าลืมนะครับ <coughs> คอมเมนต์ด้านล่าง ไว้นะครับเดี๋ยวอัมพรตอบให้นะครับ พูดถามพูดคุยถามทุกสุขดิบกันได้นะครับ ให้กำลังใจกัน ไปครับ ไปตามต่อวันนี้ขับวิน งานเอกสารคงจะไม่มีนะวันนี้วันเสาร์ ไปครับผู้โดยสาร หนึ่งท่านหกโมงครับ หกโมงจะครึ่งนะครับเนี่ย ใกล้จะเจ็ดโมงนะครับบรรยากาศที่วิน เพื่อนๆผมก็มาสองคนนะ มาสองคนนั่งดูทีวีกันนะครับ สบายๆรอผู้ค้ารอผู้โดยสาร ไปครับตามต่อกันครับ <coughs> นะครับ ตลาดนัดวันนี้ มาฟังเสียงพิณกันน้องๆสองคน ได้ยินเสียงพิณเป็นไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมัน อยากฟ้อนอยากม่วนนาห่านนะครับ ผู้โดยสารก็มาเสาร์อาทิตย์น้องจะมาอย่างเงี้ยครับทุกเสาร์อาทิตย์ หารายได้พิเศษครับ ไปเลยครับผู้โดยสาร มาแล้วครับคนหนึ่ง แต่ผมบินแรก สภาพตลาดนัดยังเงียบอยู่เลยนะครับ เงียบ รถลาก็ไม่ค่อยมีครับ มีอยู่คันเดียว มีแต่พ่อค้าแม่ค้าครับตีสี่ตีห้าก็มาจัดร้านเรียบร้อยรอลูกค้ามาเดินตลาด แต่ก็ยังไม่มีใครมา <coughs> ก็นั่งฟังเพลง พี่กับน้องคู่นี้ครับ ยังโล่งอยู่เลยครับเพื่อนๆก็ยังไม่มากัน นะครับ ฟังเพลงกับหนุ่มๆก่อน จอดตรงนู้นเลยครับพี่ ครับมีหลังคาพร้อมไหมพี่ ผู้โดยสารก็มาเรื่อยๆ บรรยากาศครับเสียงพิณเสียงแคน เดี๋ยวไปเป็น backup นายให้นายหนู <laughs> รอสักครู่ ลุงลุงผู้โดยสารก็มาแหมบางวีขยันจริงๆเลยเนี่ย เปียกได้แปดร้อยแล้วครับ กับพี่หวานนวด <laughs> ตีสี่เข้ามาก่อนเพื่อนเลย จะรีบไปไหนจะเปียก หลานก็โตแล้ว โอ้ย ไปครับเที่ยวแรก มากันแล้วนึกว่าจะได้วิ่งกันสองคัน ดูครับ เพื่อนๆที่วิน <laughs> ฟังพิณให้หนูไปเรื่อยๆครับ วันนี้ขอค่าแรงขั้นต่ำพอครับวันนี้ ไม่คึกคักเลยครับยังอาจจะติดโควิดอยู่นะครับช่วงนี้ ตลาดนี่เยอะครับแต่ว่าผู้โดยสารจะขึ้นรถแทบจะไม่ค่อยมี เช้านี้ที่ตลาด
ครับ ถ้าเกิดไงเดี๋ยวหนูโทรบอกค่าของ
ครับ อ้าวไปเลยครับพี่หวัน ส่งของเลย ได้เนื้อเนื้อแรงงานเนี้ย สองร้อยแล้วครับเนี่ยโอ้ย มันแต่เศร้าแท้ฮะ โอ้โหเจ้าเจ้าพี่หวัน โอ้โหดูครับแบงค์ร้อยนั่นใส่กระเป๋าแล้วครับ สุดยอด เดี๋ยวผมตามให้ทันนะวันนี้เดี๋ยวผมจะตามตามให้ทัน ไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำผมไม่กลับวันนี้ <laughs> เปียก ไปครับไปตามอัมพรต่อ ว่าจะได้สักกี่บาท ขอค่าแรงขั้นต่ำพอครับเช้านี้ตลาดนัดสัมมากรครับรามคำแหงร้อยสิบ เพื่อนก็มีกับผมกับลุงเปียกสองคันครับ บรรยากาศ อ้าววันนี้ดามาแล้ว แวบแวบแวบโอ้ยโอ้ยเบรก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 วันนี้ดา ชู้ๆนะ <laughs> ส่งของให้ลูกค้าครับ <laughs> ส่งกับข้าวให้ลูกค้าแล้วแล้ว ลูกค้าสั่งกับข้าว ลูกค้าสั่งกับข้าวเอากับข้าวให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารต่อครับ <laughs> กลางหน้า ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพร พินจิตรนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube มีความสุขกับการทำงานครับวันหยุด หรือว่ากับการพักผ่อนนะครับ นี่ครับชาววินก็สู้ต่อไปครับไม่มีวันหยุด หยุดก็ไม่ได้ตังค์นะครับ หยุดก็ไม่ได้ตังค์เหมือนเขาไม่มีเงินเดือนเงินดาวเหมือนเขา ไปครับลุยต่อขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพร พินจิตร วันนี้ขอ ได้ค่าแรงขั้นต่ำพอ สวัสดีครับ